เขมรเคลมแม้กระทั่งชาติกำเนิดของตัวเอง ขอมไม่ใช่เขมร เขมรและขแมร์ต่างก็เป็นคำที่ใช้เรียกกลุ่มชาติพันธุ์ การที่ประเทศกัมพูชาในปัจจุบันก็มาจากการเคลมคำว่ากัมโพชหรือคัมโบเดีย เพื่อเชื่อมโยงกับอดีตอันรุ่งโรจน์ของขอม เขมรอย่ามาเคลมว่าตัวเองเป็นขอม หรือกัมโพช เพราะไม่ได้สืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด วันนี้ร้านมาร์ยองจะมาเปิดม่านอดีตกลุ่มปราสาทตาเมือน ซึ่งเป็นหลักฐานแห่งขอมที่ไม่ใช่เขมร และความสัมพันธ์บนดินแดนสุวรรณภูมิ จังหวัดสุรินทร์นั้นมีกลุ่มปราสาทตาเมือนที่ยืนหยัดท้าทายกาลเวลามายาวนาน โดยเฉพาะกลุ่มปราสาทแห่งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถาปัตยกรรมที่งดงามเท่านั้น หากแต่ยังเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ชิ้นสำคัญที่ใช้เปิดเผยเรื่องราวของความสัมพันธ์อันซับซ้อนของอาณาจักรขอมกับดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้ และวันนี้เราจะให้ความกระจ่างเกี่ยวกับความเข้าใจผิดที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆ นั่นก็คือ ขอมไม่ใช่เขมร ในอดีตคำว่าขอมถูกใช้เรียกชนกลุ่มที่สร้างสรรค์อารยธรรมอันยิ่งใหญ่ในดินแดนสุวรรณภูมิ และรวมถึงการสร้างปราสาทหินอันตรการตราหลายแห่ง โดยที่ปราสาทเหล่านี้กระจัดกระจายอยู่ในประเทศไทย ในประเทศลาวและกัมพูชา ปัจจุบันคำว่าขอม จึงเป็นคำที่ใช้เรียกชนชาติ ปราสาท ตัวอักษร ภาษา ศาสนา และวัฒนธรรมที่ปรากฏดังกล่าว ไม่ได้จำกัดว่าเป็นแค่ชนชาติใดชนชาติหนึ่งโดยเฉพาะ ในทางตรงกันข้ามเขมรก็คือชนพื้นเมืองกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่ในดินแดนที่ภายหลังกลายมาเป็นประเทศกัมพูชาในปัจจุบัน มีหลักฐานมากมายทางประวัติศาสตร์ที่บ่งชี้ว่าในยุคสมัยที่อาณาจักรขอมรุ่งเรือง เขมรก็มีสถานะเป็นชนเผ่าภายใต้การปกครองของอาณาจักรขอมโบราณ ไม่ได้เป็นผู้ปกครองและไม่ได้เป็นผู้ที่สืบเชื้อสายโดยตรงจากกษัตริย์ขอมผู้ยิ่งใหญ่อย่างเช่น พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดซึ่งเป็นกษัตริย์ที่สร้างปราสาทหินไว้มากมายในยุคนั้น กลุ่มปราสาทตาเมือน อย่างที่เราทราบกันดีว่าประกอบไปด้วยสามปราสาทสำคัญสามแห่งได้แก่ ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทนี้จะใหญ่ที่สุดและเป็นเทวสถานฮินดู ปราสาทตาเมือนโต๊ด แห่งนี้เปรียบเหมือนเป็นโรงพยาบาลโบราณ สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด และสุดท้ายเป็นปราสาทตาเมือน หรือที่เรียกว่าเป็นศาลาสำหรับผู้เดินทาง โดยปราสาททั้งสามนี้ตั้งเรียงรายอยู่บนโบราณสถานที่เชื่อมโยงกันกับเมืองยโสธรปุระหรือนครธม และเมืองหลวงของอาณาจักรขอมกับเมืองพิมายปุระ โดยการสร้างปราสาทเหล่านี้อยู่บนเส้นทางผ่านช่องเขาตาเมือน แสดงให้เห็นถึงความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ และความสำคัญในเชิงเศรษฐกิจของเส้นทางนี้ในอดีต นี่ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทาง นักบวชและกองคาราวานสินค้า สะท้อนให้เห็นถึงการวางผังและระบบสาธารณูปโภคที่ก้าวหน้าของอาณาจักรขอม กลุ่มปราสาทตาเมือนจึงเป็นมากกว่าซากปรักหักพัง แต่เป็นเสียงกระซิบจากอดีตที่บอกเล่าเรื่องราวของความรุ่งเรืองของอาณาจักรขอม จากการเข้ามามีอิทธิพลของศาสนาฮินดูและพุทธศาสนานิกายมหายาน การก่อร่างสร้างอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดคือ ปราสาทเป็นประจักษ์พยานที่ยืนยันว่าขอมนั้นคืออารยธรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ได้เป็นกลุ่มก้อนเดียวกับเขมรอย่างที่บางกระแสเข้าใจ ดังนั้นการศึกษาปราสาทตาเมือนและบริเวณบริโบราณสถานอื่นๆที่เกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้ง นั่นจะช่วยให้เราเข้าใจในประวัติศาสตร์ของดินแดนสุวรรณภูมิได้อย่างถ่องแท้และเชื้อชาติที่ประกอบขึ้นเป็นภูมิภาคนี้ การเดินทางไปยังกลุ่มปราสาทตาเมือนจึงไม่ใช่เพียงแค่การเยี่ยมชมโบราณสถาน แต่นี่ถือเป็นการเดินทางย้อนกาลเวลาไปทำความเข้าใจรากเหง้าและเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในหินทุกก้อนอย่างแท้จริง